เมื่อกี้ยายเอาน้ำแข็งไปให้พี่หมื่นใส่ผสมน้ำแข็งเนาะ อันนี้ก็ได้จะผสมน้ำแข็งอีกแล้ว มันไม่เย็น สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปช้อปปิ้งกันจ้า ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งหน้าบ้าน <laughs> ขณะนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกาแล้วเพื่อนๆ วันนี้ทำความสะอาดบ้าน 11 นาฬิกาแล้ว เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อน ไปหา เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนช้อปปิ้ง ตลาดสดอยู่หน้าบ้าน นี่นะคะ ช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งตรงโน้น หากับข้าวให้พี่หมื่นก่อน ของเรายังไม่รู้หรอก แต่หาให้พี่หมื่นกินก่อน ให้เขากินเสร็จเขาไปนอน ทีนี้เราค่อยหาอะไรกินกัน วันนี้จะขุดแครอทนะคะ ไปทำอาหารให้พี่หมื่น ขุดแครอทกับเอาบีทรูทไปคั้นเป็นน้ำผักนะคะ โอ้ อันนี้มันอยู่ห่างๆ มันหัวใหญ่อยู่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเด้อ โอ้ นี่ มันอยู่เดียวๆ มันก็หัวใหญ่อยู่ โอ้ ใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ นี่ นี่ยายจะเอาล้าง เดี๋ยวก่อนเด้อ ขอล้างน้ำก่อน นี่นะคะ ได้แล้วแครอท ทีนี้ยายจะเอาบีทรูท โอ้ย นี่ โอ้ย เอาอันเล็กๆ ดีกว่า ถ้างั้นนะ อันใหญ่ขุดไม่ได้ เอาไป ยายจะเอาไปทำน้ำผลไม้ เอาอันเล็กๆ อันใหญ่เดี๋ยวค่อยเอาไปทำสลัด นี่ ไปล้างให้สะอาด เอาทั้งเปลือกนี่แหละ ง่ายดี อันใหญ่ก็มีนะคะ แต่ว่า อันนี้ยายเอามาปลูกทีหลัง ถอนเอาที่แน่นๆ แล้วก็เอามาปลูก อันนี้หัวปอมๆ นี่อันหัวยาวๆ นี่ นี่หัวยาวๆ เอ้ย โผล่ นี่ เอาไปคั้นน้ำผักผลไม้รวม นี่ได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศหน่อยนะคะ ใบมันก็เอาไว้ไปให้ไก่ให้กระต่ายนะคะ อุ้ย ผักบุ้งใหญ่ ต้องรีบกิน โอ้ย เดี๋ยวต้องมาเก็บไว้ก่อน หรือว่ายังไง แต่จริงๆ มันก็แดดร้อนแล้ว ดูดิ โอ้ย เสียดายเด้ มันหนาววันนั้นเนาะ แต่จริงๆ มันก็อุ่นมาแล้วนิดนึง เก็บมะเขือเทศก่อน นี่นะคะ เข้าตลาดวันนี้ มาตลาดวันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาใบอันนี้ไปด้วย ไปปั่นเป็นน้ำผักรวม นี่ ใบลางๆ ที่มันไอ้นั่น เด็ดไปกิน นี่ สวยไหม ยายรีบปอกก่อนเด้อเพื่อนๆ จะเที่ยงเลย ปอกไอ้นี่ต้มก่อน ไอ้น้ำปั่นเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ต้มอันนี้ให้มัน อันเล็กๆ เอาไว้ทำน้ำผักผลไม้เนาะ เอาแต่อันใหญ่ๆ ยายขอปอกก่อนเด้อ นะคะ ทีนี้จะไปทำน้ำปั่นกัน นี่นะคะ เสร็จแล้ว ไปปั่น อันนี้ยายปั่นเอาแต่น้ำเลยนะ แยกกาก ใช้เครื่องปั่นอีกเครื่องหนึ่ง จะทำให้ดูนะคะ ค่ะ เครื่องปั่นนี้ มันจะแยกกากนะคะ เอาแต่น้ำล้วนๆ เลย ถ้ายายปั่นแบบนั้นมันต้องใส่น้ำ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำ แยกกากเลยนะคะ ได้แต่น้ำผลไม้ ได้แต่น้ำผักล้วนๆ กากมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ไก่ให้กระต่ายกินเลยจ้า เนาะ นี่ก็เป็นน้ำล้วนๆเลย โอ้โห เพื่อสุขภาพจริงๆเลยจ้า ดู น้ำไม่มีน้ำเปล่าเลยนะ น้ำผลไม้น้ำผัก นะคะ สเต็กเนื้อนะคะวันนี้ นะคะ ยายจะมา นาบๆในกระทะน้ำมันเนี่ย แครอทที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็โรยเกลือนิดนึง แล้วก็แซ่บ นี่นะคะ เสร็จแล้วกับข้าวแฟนยาย กับน้ำผักผลไม้ปั่น นี่ มาทีนี้ยายก็จะทำเอาไว้ให้ยาย ให้แฟนยายไปแล้วแก้วหนึ่ง ทีนี้ก็ น้ำผักผลไม้ล้วนๆ 100% นะคะ ไม่มีน้ำนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไป หวานมากเลยนะเนี่ย หวานมะเขือเทศกับบีทรูทนะ นี่ มะเขือเทศ บีทรูท ผักเคล อะไรอีกล่ะ อันนี้ยายจะปั่นแช่แข็งไว้ เอ้ย แช่น้ำเย็น เอ้ย แช่ตู้เย็นไว้ กินตอนเย็นเนาะ อันนี้ตอนนี้คนละแก้ว